สบายดี สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พบกับช่องสมมะลีแชนแนลอีกคือเก่า <laughs> ตอนเช้ามางัวออกจากคอกหน้าโฮงสีเนาะทุกคน นี่ เห็นเห็ดขอน เห็ดขาวขอนเด้อทุกคน หลายหลายเป็นหลายแต่หลายว่าทุกคน <laughs> ขอนหน้าโฮงสีนี่เนาะ พี้ กึ่งอยู่ในพี้ อู้ เด้ทุกคน หลายหลายขาวอูนซูนเลยทุกคน เป็นตาสะออนนี่ โอ้ย นี่ หลายแท้หลายว่าเลยทุกคน เดี๋ยวเฮามาเก็บกันเนาะ มีแต่ดอกขาวๆงามๆทุกคนเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเฮามาเก็บกัน อีแม่ลาวเอาอันนั้น เอาเหิกไม้ปกไว้เนาะ ย้านเขาเห็น โอ้ย งามเป็นงามเลยทุกคนเอ้ย เห็ดขาวงามๆเลย อันบ่ฮู้เนาะว่าเป็นขอนอีหยัง จักเป็นขอนไม้อีหยังเนาะ เพราะว่ามันเกิดนี่ ป๊าด ตาสะออนทุกคนเอ้ย มีแต่ขาวๆ ปกติก็เกิด มันก็เกิดเนาะ แต่ว่ามันบ่เกิดหลายปานนี้ <laughs> ชุดนี้มันเป็นหลายเนาะ โอ้ย พี้ทุกคน อยู่หน้าทางเด้อทุกคน เสียงรถก็แล่นสวนไปสวนมาอยู่ <laughs> มันจนสิอันนี้เบิดแล้วเนาะทุกคนนี่ มันจนสิเน่าถิ่มเบิดแล้ว นี่ แม่ลาวพวงบอกมื้อเช้านี้ก็ได้มาเก็บ นี่ เป็นหลายหลายทุกคน ตาสะออน เอาเมือหมกใส่ไข่กินแซบๆเลย หมกใส่ไข่แล้วก็แกงก็ได้เนาะ คันมันหลายก็แกง เฮาว่าหมกใส่ไข่แล้วแซบกว่า ดอกน้อยๆเฮาก็บ่เอาเนาะ ปะไว้ให้มันใหญ่แล้วเฮามาเก็บอีก <laughs> โอ้ย สะออน สะออน <laughs> สะออนเห็ด เอางัวออกแล้วแหละ พอดีอีแม่ลาวไปเก็บในเห็ดอยู่หั่น <laughs> อีแม่ได้เห็นเนาะ ใบไม้ คันบ่มีไผเห็นนี่ ฝนตกใส่อีกนี่ พอดีเปื่อยถิ่มเบิดเลยนี่ บ่ได้กินจ้อย นี่ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย สຽงລົດກໍກາຍໜ້າຢູ່ນະ <laughs> กายหน้าทางอยู่นะทุกคน ขอนอยู่กับหน้าทางนี่แหละ อยู่ในหัวโฮงสีเนาะ จุนี่มันยังน้อยอยู่ ปะให้มัน ดอกมันก็เหี่ยวเลย ดอกมันบานเบิดแล้ว มันจนสิเปื่อยแล้ว เก็บเอาเบิดซะ ตัวใดมันยังจั่งปะมัน ว้า พี้ทุกคน ขาวๆ อวบๆ นี่ พอดีสิเอาเมือหมกใส่ไข่ <laughs> หมกใส่ไข่กินข้าวเช้าเลยนี่ หมกใส่ใบตองหอมๆ เลยเด้นี่ทุกคน ใส่ผักอีตู่ โอ้ <laughs> หอมขนาดเลยเด้นี่ อึ๊บ โอ้ย เก็บไปเก็บมาก็สิได้เต็มถุงเลยเด้นี่ พอดีเลย ได้แกงหนึ่ง ได้หมกหนึ่ง <laughs> นี่เฮาสิเฮ็ดหมกให้กิน เฮ็ดหมกใส่ไข่แซ่บๆ โลดนี่ เดี๋ยว พี้มันอยู่ในซอกในหลืบพี้ อยู่เกาะพี้ อึ๊บ นี่ นี่ มันคาไม้ นี่ โอ้ นี่ดอกมุกๆ ขาวๆ เด้อทุกคน ดอกงามๆ เด้อนี่ ดอกน้อยๆ เฮาก็บ่เอาเนาะ ปะไว้ให้มันใหญ่ <laughs> โอ้ย ดอกจิ แถวนี้เฒ่าบ่ได้ โอ้ มันเกิดอยู่ลุ่มบ่ได้ทุกคน มันคาดินมัน โอ้ อยู่ในพี้ มันພົ້ນຂຶ້ນມາບໍ່ໄດ້ ມັນกะซักลงไปขี้ดิน เดี๋ยว นี่ ปกติขอนตัวนี้มันสิเป็นเห็ดกับแกล้เนาะทุกคน บัดนี้จั่งใด๋จะมาเป็นเห็ดขาว <laughs> เห็ดกับแกล้ เห็ดกับแกล้ เอ้ ขอนนั้นบ่มีเนาะ โอ้ย ขอนนั้นเหี่ยวละ หมดแล้ว นี่จ้าทุกคน นี่ได้ถุงหนึ่งพอดีเลยทุกคน เต็มถุง <laughs> พอดีเต็มถุง นี่ พอดีจะเอามาหมกใส่ไข่ <laughs> นั่งเก็บอยู่ จ้า นั่งเก็บอยู่หน้าทาง เขาว่า อีนี่มันนั่งเฮ็ดหยังเด้ <laughs> นั่งไกลไปไกลมา ขี่รถไกลไปไกลมานี่จ้ะ ได้ถุงหนึ่งพอดีเลย นี่จ้า เดี๋ยวเฮาจะเมือเฮ็ดกิน และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ <laughs> ห่อหมกเห็ดของเฮาเด้อทุกคน <laughs> หมกใส่ใบตองหอมๆ พร้อมปลาสองโต <laughs> นี่จ้าทุกคน หมกเห็ด ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้กำลังค้างไฟอยู่ <laughs> หมกใส่ใบตองให้มันหอมๆ หมกอาจหน้าตาสิขี้ร้ายแน่ แต่ว่าถ้าเบิ่งข้างในเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด แซ่บแน่นอนทุกคน แซ่บแน่นอน <laughs> และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของหมกเห็ดของเฮาเด้อทุกคน ไขออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เด้อจ้า ห่อใบตองได้โพด ไฟก็บ่แฮงปานใด <laughs> นี่จ้า หมกเห็ดของเฮาเด้อ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่ารสชาติแซ่บๆ เด้อทุกคน แซ่บๆ